สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มาชมเสือกันนะครับผม มาไล่ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับผมนี่ครับ เป็นเสือของหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะครับผม ต่อมานะครับ เป็นชุดเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อสมชายนะครับ มีเสือยิ้มแจกทานนะครับ มีเสือของหลวงพ่อสุพจน์วัด ห่วงพัฒนานะครับ ที่ นครสวรรค์นะครับ ที่ หลวงพ่อเพิ่งมรณภาพไปนะครับผม ต่อด้วยราชาพยัคฆ์นะครับ ของหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว นี่นะครับ สวยงามมากครับผม นี่นี่มีพ่นทรายพ่นเงินพ่นนาคแล้วก็บอลนอกนะครับผม นี่นะครับ เป็นเสือที่ชอบแล้วก็เก็บสะสมไว้นะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆท่านใด ที่ชอบสายเครื่องรางของขลังนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ชมเสือไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ